สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะพาไปส่งของลูกค้านะคะลูกค้าผึ้งนะคะวันนี้เป็นร้านเบเกอรี่นะสั่งทีเดียวสองตัวเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะว่าลูกค้ามั่นใจอะไรในตัว Marvelx ของเรานะคะ Marvelx ของเรามีหน้าร้านนะคะใครอยากเข้ามา test สินค้าเอาวัตถุดิบของตัวเองมาแล้วเข้ามา test ได้นะคะร้านของเราตั้งอยู่ที่โชคชัยสี่ซอยเก้าสิบสองนะคะใครอยากจะลองเข้ามา test มาจับต้องของเองนะคะเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าไปส่งของลูกค้าแล้วลูกค้าติดใจอะไรชอบใจอะไรนะคะเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขับรถไปส่งของลูกค้ากันค่ะ ฝนตกเลยนะคะแต่เราก็ไม่ย่อท้อเราจะไปส่งลูกค้าให้ได้นะคะเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ ทำไส้ขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วปะโลวันหนึ่งใช้เยอะไหมอะกี่โลครับทำไส้
เยอะอยู่นะคะประมาณสองโล
สองสองโลอืมก็เลยต้องใช้สองเครื่องเลย
ค่ะ เอาวันเสีย
แล้วปั่นหนึ่ง กี่ลูกอะพี่วันหนึ่งทำกี่ลูก
เยอะค่ะ
อืมนี่ก็คือเป็นโรงงานเลยใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีบูธอยู่มีบูธอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะได้เดี๋ยวตามไปดูที่บูธต่อขอบคุณนะคะค่ะ เมื่อสักครู่ไปส่งที่โรงงานเขาเลยโอ้โหพนักงานเยอะมากนะคะเพลินว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ก็เลยอดสัมภาษณ์เลยนะคะแต่ก็ได้ความมาว่าวันหนึ่งนะเอาไปบดไส้ขนมเปี๊ยะบดถั่วนะคะให้มันเนียนๆนะคะวันหนึ่งทำหลายโลมากพนักงานเป็นสิบคนนะคะนั่งปั้นกันอยู่เลยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องนะคะอินเสิร์ตภาพบูธให้นะคะเพราะว่าอันนี้คือโรงงานแล้วร้าน Wednesday Bake เนี่ยนะคะก็จะเอาไปเปิดบูธตามห้างค่ะ เสร็จงานแล้วนะคะวันนี้ก็เลยแวะซื้อน้ำไปเลี้ยงน้องๆทีมงานที่ออฟฟิศนะคะแพ็คของกันเหนื่อยเลยวันนี้ นะคะ ถึงแล้วนะออฟฟิศ โอเคอ่ะ น้องครบอ่าเลี้ยงน้ำเด็กๆนะคะมาถึงแล้วออฟฟิศนะคะเมื่อสักครู่ไปส่งของลูกค้ามาสองเครื่องนะคะเจอพนักงานไม่ได้เจอเจ้าของนะคะก็เดี๋ยวปล่อยให้ลูกค้าใช้ไปสักพักเดี๋ยวเราจะกลับไป follow up นะคะว่าลูกค้าใช้ไปแล้วเป็นยังไงนะคะใครนะคะมีบ้านอยู่แถวแถวลาดพร้าวรามอินทราเดี๋ยวเราจะไปส่งให้ถึงที่เลยนะคะรบกวนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย